สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาแชร์ไอเดียนะคะ การทำการเกษตรสำหรับพี่น้องบ้านเฮาที่จากบ้านเกิดเมืองนอนมานะคะบ่ว่าสิเป็นมาเฮ็ดงานเฮ็ดการนะคะ ลงหลักปักฐานอยู่ไกลบ้านไกลเมืองนะคะ บัดนี้มีความคิดความอ่านว่าอนาคตไปข้างหน้านี่คืออยากกลับไปอยู่บ้านเฮาแท้น้อไปอยู่กับพ่อกับแม่นะคะ ไปเฮ็ดการเกษตรผสมผสานนะคะสำหรับ ข้างหน้านี่คืออยากกลับไปอยู่บ้านเฮาแท้น้อไปอยู่กับพ่อกับแม่นะคะ ไปเฮ็ดการเกษตรผสมผสานนะคะสำหรับ สิ่งนั้นๆนะคะ หลังจากที่ว่าเราได้ไปเฮ็ดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือประสบการณ์โดยตรงของเจ้าของเลยก็เลยมาแชร์ไอเดียนะคะ เพื่อแบ่งปันสำหรับใครที่มีความฝันแบบนั้นนะคะ ก็คืออยากบอกกับทุกคนว่าการเกษตรมันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องนะคะ เป็นหลายระบบเชื่อมโยงกัน แล้วก็มันมีระยะเวลาของมันเดะค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นต้นไม้บ่ว่าสิเป็นการบริหารจัดการต่างๆนะคะ ก็คือถ้าผู้ใดมีแผนว่าเออสามปีสี่ปีข้างหน้านี้สิกลับบ้านแน่นอนก็คือให้ทยอยเฮ็ดโลดค่ะทยอยเฮ็ดตั้งแต่มื้อนี้ล่ะเป็นต้นไป อาจจะแบ่งนะคะ เป็นว่าเดือนนี้เราอาจจะปรับพื้นที่บ่มันจะเข้าสู่หน้าแล้งแล้ว อยากขุดสระลอกสระก็คือ มันเป็นช่วงที่เหมาะเจาะที่สุดแล้วค่ะ ถ้าเป็นหน้าแล้งถ้าเราอยากเฮ็ดนะคะ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่มันก็ดินก็อยากหล่มแหน่มันเฮ็ดงานลำบากค่ะกับพวกหมู่นี้ เพราะฉะนั้นผู้ใดมีแผนที่จะเฮ็ดการเกษตรนะคะ ก็คือทยอยปรับพื้นที่ขุดสระขุดหยังไว้เลยค่ะ แล้วก็ทยอยหาจัดการระบบน้ำนะคะ แล้วก็ ปลูกต้นไม้นะคะ ต้นไม้นี่สำคัญเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเราจะกลับไปอยู่บ้านน่ะค่ะ ถ้าเราสมมุติว่าเรา move เนาะ กลับไปไปตั้งหลัก มีเงินก้อนหนึ่งแหละ เรากลับไปเฮ็ดเริ่มลงทุน ช่วงแรกของการเฮ็ดการเกษตรอย่าฟ้าวคาดหวังว่ามันจะได้เป็นกำไรกลับคืนมาเดะค่ะ กำไรคือความสุขนะคะ ของการเฮ็ดการเกษตร เพราะว่ามันจะบ่ทันได้แบบว่าตอบโจทย์หรือว่าได้ return มาในรูปของเงินมากมายนะคะ ในช่วงของการลงทุนแรก ๆ เลยนะคะ นี่ก็คือมาแชร์ไอเดียนะคะ เพราะว่ากว่าที่จะเก็บผลผลิตได้ ถ้าสมมุติว่าเราปลูกไม้ผลจั่งซี้น่ะค่ะ อย่างน้อยน้อยเลยก็คือสี่ปีห้าปี นะคะ ถึงจะได้เก็บผลผลิตถ้าเป็นไม้ผลนะคะ หรือว่าถ้าเป็นพวกที่ดีน้อยนะคะ พวกที่พืชอายุไม่ยาวพืชอายุสั้น พวกถั่วพวกหยังเราก็สามารถปลูกได้ แต่ว่าพวกนี้จะเก็บเกี่ยวในระยะสั้นนะคะ ก็คือปลูกผสมผสานกันได้ แต่ถ้าเกิดว่ายังใดก็กลับบ้านแน่นอนก็คือให้แผนไว้ในระยะยาวนะคะ แล้วก็ในช่วงที่เรายังอยู่ในงานประจำนะคะทำงานประจำเราก็ทยอยเฮ็ดเทื่อละน้อยค่ะพี่น้อง ทีนี้พอฮอดเวลาอันสมควรที่เราคิดว่าเออเราพร้อมแล้วเราสามารถกลับไปได้นี่ คือเราบ่ต้องเมื่อยอะค่ะ มันมีซุอย่างไว้ ผักผลไม้เราปลูกไว้ มีสระน้ำ มีระบบการจัดการน้ำ เรากลับไปเราก็ไปรันกระบวนการต่อ ซึ่งมันจะเป็นการดำเนินการที่ง่ายแล้วก็ตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีความฝันนะคะ อันนี้ก็คือแชร์เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งนะคะ มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องสำหรับคนที่ชอบทางด้านนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าอยากเฮ็ดแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีพ่อแม่เพิ่นมีคนดูแลเบิ่งให้นะคะ คือทยอยเฮ็ดเทื่อละน้อยค่ะ เราบ่ต้องไปลงทุนปึ้งเที่ยเดียวเป็นเงินก้อนเลยค่ะ เราทยอยเฮ็ดว่าเออช่วงนี้เราจะเฮ็ดอันนี้นะ ช่วงนี้เราจะเฮ็ดอันนี้ พอฮอดระยะเวลาที่เรา move on เราจะ move ได้แบบว่า smooth แล้วก็สบายใจที่สุดอะค่ะ คือไม่ต้องเป็นกังวลว่าฉันต้องมาลงทุนตัวนี้ก่อนที่จะรอผลผลิต ก็คือตอนนั้นคือเราเดินไปแล้วก้าวหนึ่งนะคะ คือเราสามารถที่จะก้าวต่อไปเป็นก้าวที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าก็ว่าไปนะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้มาแชร์ไอเดียเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามช่องให้ฝนด้วยนะคะถ้ามีไอเดียอะไรดีๆแบ่งปันหลังจากประสบการณ์ที่ตัวเองไปทำแล้วพบเจอมาก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะได้เป็นไอเดียเอิ้นว่าฮักแพงแบ่งปันกันไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ